ไปเที่ยวไหนกันสองคนนี้ไปเที่ยวไหนกันวันนี้
เปิดทริปด้วยการมา J Avenue ถึงแล้ว
อ๋อ ดูดูหมู หมูย่างจิ้มแจ่ว
คอหมูย่างอีกแล้ว
เฮ้ยปุ้ยคลายถั่วจริง มีเด็กอยากดูวิวครับ
ฟังไปด้วยป่ะไม่กล้าเดิน กำลังเสริมมา ถึงแล้วใครเอ่ย
มาถึงแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ StayBridge Suite Thonglor นะคะ
พอจอดรถเสร็จแล้วนะครับ เราก็พาเด็กๆลงมา Check-in ที่ล็อบบี้ด้านล่างกันครับ
Oh, beautiful. It's so small.
พี่ๆ front office นะครับ ออกมาต้อนรับถ่ายรูปเด็กๆกันใหญ่เลย พี่ปุ้ยก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างที่เห็นนะครับ Check-in เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาเด็กๆขึ้นไปที่สวน The Patio ชั้น แปด กันนะครับ
ครับ
ติดต่อพนักงานกดเลขศูนย์ได้เลยนะคะ
ถึงแล้วครับชั้นแปดช่วยลงไงอ่ะ
The Patio นี้จะอยู่ชั้นเดียวกับที่เราเข้าพักในวันนี้เลยนะครับ
มีสนามหญ้าอยู่เท่านี้ นี่คือพื้นที่สีเขียว
ต้องลงไปข้างล่าง ตรงนี้ไม่มีที่เลยค่ะ
และนี่ก็จะเป็นวิวหน้าโรงแรมครับ ฝั่งตรงข้ามโรงแรมมี Tops Market ด้วยสะดวกสบายมากๆเลย หลังจากนั้นครับ พวกเราก็พาเด็กๆลงมาเดินทำธุระต่อกันที่ด้านล่างตึก หวังว่าจะมีสวนเล็กๆหลังตึกก็ยังดีครับ
ไปเลย
เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นที่โดยรอบตึกกันนะครับ
คือไม่ออกเว้ย
ไม่มีหญ้าให้ดม
ที่ซื้ออะน้องไม่ได้ถูกสอน
นมอื้อแล้ว เจ็บขาปะ
ไหน
อุ้ยเจ็บขาเหรอ
เซนเซอร์
เด็กๆทำธุระเสร็จแล้วขึ้นห้องได้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง
แล้ว เย้ มามาครับ ไปมองตลอดเลยไม่อยากลอง
นี่ครับมีป้าย Happy Birthday ด้วยบีบี
Happy birthday ใครกัน
หลายคนอาจสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมห้องเรามีการจัด
Happy birthday
Happy Birthday ด้วย เพราะว่าเราไปในเดือนเกิดของผมแล้วก็ฟองนมนั่นเองครับ
Happy birthday
ว้าว <laughs> มีคัพเค้กให้ด้วย เจ้าของวันเกิดกับอีกคนนึง เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยว ตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟ
แนนมีเตารีดด้วยนะ
มีเตารีดให้ด้วย คือมันเป็นคล้ายๆก็เป็นเชิงประมาณว่าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ
นี่เลย เทป่ะ
ทีวี กาน้ำ ตู้เย็น เตาไฟฟ้า เครื่องซักผ้ายังมีเลย amenity ต่างๆ
นี่
น้ำดื่ม complimentary นะคะ
เอาให้ดู ตู้โอ้อยู่ได้ยาวๆ
ตู้นี้คืออะไรคะ
ตู้เก็บรองเท้า
อุ้ยงั้นเราเอารองเท้าใส่เข้าไปกันจะได้ไม่เกะกะ โอ้โห
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลอง เสื้อชูชีพ
กันไฟ
ตู้ขนาดนี้กะว่าเรามีรองเท้ามากี่คู่เนี่ย
อยู่ได้เป็นเดือนๆอ่ะ
นี่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้จองคิลตันไว้ก็คือจะอยู่ต่ออีกสักคืนหนึ่ง
จานชามช้อนมีครบโอ้มีเขียงโอ้โหมีอันนี้ด้วยอ่ะที่อะไรอ่ะ
รูดชีส
ครบเลย หม้อเมอร์มีครบ
อ่ะเขาบอกว่ามีแต่กระทะตอนแรกไม่ไม่รู้มีหม้อหรือเปล่า หม้อเป็นพันเลย
อีกเยอะ คุยจะทำอาหาร
ไอหมู ถังขยะเหมือนที่บ้านเลย
โกยมีที่โกยด้วย
มีไมโครเวฟโคตรดีเลย ครบจานชามแก้วแก้วไวน์ยังมีเลยห้องน้ำส้วมมีอ่างด้วยนะคะ นี่มีอ่างน้ำด้วย แล้วก็มีเป็น shower ด้วยนะแยกกัน มีแชมพู conditioner ให้ใช้ body wash มาดู amenities กันก็จะมี shower cap sanitary bag cotton bud อันนี้ body lotion hand soap เป็นก้อน เดียคงเจริญพงษ์พนิษฐ์
นี่
StayBridge Team
เป็นเหมือนแบบ
Welcome Home
ของเขาเลยอ่ะตั้งแต่ข้างหน้าแล้ว Welcome Home ตลอดเลย
เขาให้ feel แบบอยู่บ้านไง ก็เลยมีของเป็นธีมเขาแหละมั้ง
อืมนี่ไง
ตู้เยอะมาก
เออ
ใส่ของได้เยอะมาก
อยู่บ้านของจริงนะเนี่ยอยู่ได้เลย
อ้วนอยากเข้าไปอยู่ในตู้ ฟองก็เบอร์เบอร์แหละ เดี๋ยวเราจะลงไปเอาของกันโดยที่
เราจะจับปฏิกิริยาดูว่าน้องๆจะเป็นยังไงจะร้องโวยวายหรือเปล่า
จะแอบถ่ายดูนะ มาแล้วเก่งมากเลย โอ้ยเก่งมากเลย
มาแล้ว
นอนเร็วเรียบร้อยเลยเก่งมากเลยลูก
เดี๋ยวไปยืนจ้องแบบว่า
เก่งมากเลยพี่พุ้ยไม่กล้าเดินมาดิกลัวฟองดุไปขอขนมพี่บอสแล้ว ผมเป็นเด็กดีครับน้องก็ได้รู้สึกว่าเออการรอเป็นสิ่งที่ดี โอ้ฟ้าสวยมากเลยอ่ะ
รอกินอยู่ครับ
ใส่ผักแล้วนะ
สำหรับ StayBridge Thonglor นะคะ ก็จะมีรูปแบบที่เหมือน Resident แต่การให้บริการของเขาก็จะเหมือนโรงแรมเลยนะ รูปแบบห้องเขาเนี่ยก็คือจะเหมือนเราอยู่บ้านเลยจริงๆนะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็คือ Welcome Home นั่นเอง
โอ้
เขาบอกว่าอะไรนะลืมเอาชามน้องไปให้เหรอ
ปกติมีแต่ว่ามันแตกหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
หอมมากอ่ะยิ่งโหความร้อนเนอะฟองนมเนาะไม่ไหวแล้วฮะพี่โด นั่งรอก่อนฟองนมนั่งรอ
มันร้อน
หอมมาก
อุ้ยใคร ใครนี่ทิ้ง เฮ้ยปื้อใครถั่วทิ้งใครทุกอย่างทิ้งหมดค่าตัวน้องตัวละห้าร้อยเขาจำกัดน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้สามสิบหรือยังไงนั่นแหละแต่คือของน้องอ่ะ ก็คือคิดเท่ากันหมดเลยจะหนักเท่าไหร่ก็คิดห้าร้อยต่อตัวต่อคืนนะ
อ๋อ เราได้คุ้มนะ
นี่เราสั่งอาหารมาส่งที่ห้องกันที่นี่เขาไม่มีห้องอาหารของตัวเองนะก็เลยต้องสั่งอันนี้ มันเป็นร้านอาหารชื่อทองหล่อเป็นเขาบอกว่าเป็นเอาซอร์ส แต่ก็คือสั่งมาทานที่ห้องได้แต่ว่าจะเสิร์ฟในรูปแบบนี้นะคะเป็น take away box จะไม่ได้เสิร์ฟแบบใส่จานปกติ
มีอะไรบ้าง
สั่งมาเพียบเดี๋ยวดูก่อนอันนี้ขนมจีนแกงไตปลาแล้วก็อันนี้ของหวานอะไรขนมโคอะไรสักอย่างเรียกไม่ถูก
โคกะทิอะไรไม่รู้
อ๋อดูดูหมูอันนี้หมูย่างจิ้มแจ่ว
โอ้คอหมูย่างอีกแล้ว
ขนมจีนอลังการมาก อันนี้คือข้าวน้ำพริก
ก็น้ำ
กันชาแล้วก็น้ำสองแก้ว
ขวดกินค็อกเทล
อืมตอนแรกก็สั่งค็อกเทลแต่ว่าเขาบอกแก้วมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แก้ว take away หันไปดูนู่นด้วย
พี่ปุ้ยว่าไงพี่ปุ้ยนอนอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มีเด็กมองแม่ พี่ปุ้ยจะต่อยมวย อ๋อฟองนมยื่นมาจะถ่ายไหมใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้คนจริงมันตรงนี้นะ นะนะนะ
เปลี่ยนปากใช้ได้
อืม
เออไม่เคยเป็นอย่างเลย โอ้ปุ้ยวิ่งเลย ไปดูกันว่าสวนตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้างไปเลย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  ว้าว เงียบสงบ อ๋อฟองนมฉี่ลงบนหญ้าด้วย
เก่งมากมากเลย
แล้วคนเนี้ย
โอ้โหฉี่ยาวมาก
อือหือ ผมอั้นมานานครับ
โอ้โห
เก่งมากเลยเก่งมากครับเก่งมากเลย
พี่ปุ้ยไปฉี่เรียบร้อยแล้ว พี่โดยังไม่โตชอบชวนวิ่งเล่น ไปสองหมูเลย <laughs> กระต่ายกับเต่า หมูตลอดอ่ะ
Good morning.
สวัสดียามเช้า
<laughs> อ่าหมูอ้วนออกมาฉิงชิง
ตั้งแต่ยามเช้าแต่เลิกยากนะพี่ปุย ฟองนมคอยดูพี่ปุยอยู่
พี่ปุยชอบเออที่ที่มันเป็นจุดเด่นที่มันเป็นจุดสนใจอะทุกคนเมื่อกี้พี่ปุยไปอื้อหน้าล็อบบี้เลยอะไม่ใช่ในล็อบบี้นะ แต่ว่าตรงที่เขาวนรถตรง backdrop อะ
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ค่อนข้างวุ่นวาย รถจอดรอหน้าโรงแรมเต็มเลย มีแต่คนจะออกไปทำงานนะครับ รถตู้นายมารอนายกินข้าวอะไรแบบนี้นั่นเองครับ
ตอนนี้เรากำลังจะพาเด็กๆไปฝากไว้ก่อนไปกินข้าว เพราะพี่เขาบอกว่าให้ไปฝากไว้ได้ที่หน้า reception นะคะ นี่ใส่โอบิพร้อม
จะมีคนเห่าหรือเปล่า
ไม่รู้จะรอดไหม แต่ต้องไปถามเขาดู
ฟองนมก็ตามแต่ขนมอ่ะ คุยด้วย
ไม่ต้องเลย
มีเด็กอ้อนเด็กอ้อน
เนี่ย เอาขนมล่อไว้ก็ได้นะคะ
อยู่กับพี่เขาก่อนนะ
แต่คนนั้นเออแนะนำให้วางให้พี่ มีแฮมไข่ดาว
ทามาโกยากิ
ไก่หวาน ยากิโซบะเป็นถ้วยถ้วยโอ้ยมีปลาซาบะด้วยซาบะเทริยากิมีซุปมิโซะ
โซบะ
rice soup with fish ต้มยำ ต้มยำไก่ด้วย หอมจัง Japanese soup Stir fry pork with garlic
พี่เขาพาปองออกมาเดินด้วย <laughs> คุยไปทางฟังไปทางพี่เขากำลังเอา เอายังไงดีไม่กล้าเดิน กำลังเสริมมาแล้ว ถ่ายรูปก่อน <laughs> ตรงนี้ เห็นแล้ว
มีเด็กอยากดูวิวครับ
จะออกไปไหนอ่ะ
ชมวิว
อืมพี่ปุ้ยอยากออกไปไหนอ่ะ
อยากชมวิว
ฟองไปด้วยป่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บที่รถกันก่อน แล้วก็ให้น้องๆรออยู่ในห้อง มาดูว่าน้องๆจะทำอะไรกันระหว่างรอนะคะ ทุกคนเป็นพยานให้เราด้วยนะ
One eternity later.
ไอ้ขวนอ้าฟองนม ไอ้คนนึง
เดี๋ยวเหอะไปขวางประตู
วันนี้มีคนชวนบอกแล้วเพราะว่าฟองนมได้กินไก่ไปแล้ว
หมาหูอีก น้องเลยนึกว่าทิ้ง เดี๋ยวแป๊บนึงหรอกยัง
หูเลยเหรอฟองนม ฟองนมหูเหรอ หมดนี่เลยดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอเค โอเค
พี่ปุ๋ยหางจะหลุดหรือยัง
ทำไมปวดฉี่เลย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ยเจ๊ไม่ทิ้งไปไหนหรอกนะ
สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูเรามาจนถึงตอนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ถ้าใครชอบเด็กๆก็อย่าลืมไป follow ไอ จี เด็กๆกันด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย